สวัสดีนะคะทุกท่านสำหรับทุกท่านที่เลือกอันนี้จะเป็นต้น willow นะคะ ซึ่งแม่หมอก็เลือกกองนี้ด้วยนะทุกท่านเดี๋ยว อันดับแรกเรามาดูกันที่ไพ่นะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างอันนี้จะเป็นสำรับไพ่ยิปซีนะคุณได้ไพ่ Five of Wands คุณได้ไพ่ Justice แล้วก็ Four of Wands นะคะ แล้วก็ในไพ่สำรับยานาโลกคุณได้ไพ่หมายเลข 9 นะคะ สมาธิแล้วก็ไพ่หมายเลข 95 ค่ะถ่ายทอดวิชา แล้วก็ไพ่หมายเลข 35 นะทุกท่านเพ่งพินิจค่ะ แล้วก็ในตัวสำรับไพ่เทวานพฤทธิ์คุณได้ไพ่ขันตินะคะ ไพ่กรุแล้วก็เทวภูมิ แล้วก็ต่อมาในตัวสำรับอันนี้จะเป็นสำรับ Season of the Witch คุณได้ไพ่Ancestor นะหมายเลข 3 There is a quivering so deep only roots of your soil can lift the nakedness hidden within the walls made in silence and ancient chill walking up on the spine อันนี้นะทุกท่าน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ ในลักษณะของรุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนะคะ สิ่งที่ทุกๆท่านอยากที่จะสื่อสารกับคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ คือคุณได้ต้น willow อะค่ะ ต้น willow นี้ค่ะ ความหมายของต้น willow เหมือนกับ ในลักษณะของต้น willow จะมีเหมือนกับเป็นรากอะค่ะที่สามารถที่จะเจริญงอกงามใช่ไหมคะทุกท่านแล้วก็หยั่งรากลึกไปได้แบบว่ารวดเร็วมากอะค่ะ คือเขาสามารถที่จะสร้างอะในลักษณะของฐานที่ดีอะค่ะให้กับตัวเขาเองหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะแล้วในเหมือนกับตำนานนะคะ ต้น willow อะค่ะเหมือนกับเป็นต้นไม้ที่สามารถที่จะ connect อะค่ะในลักษณะของดวงจันทร์นะคะเป็นราชินีแห่งดวงจันทร์อาจจะเป็นเทพีอาร์ทิมิสหรือว่าเป็นในลักษณะของฝั่ง feminine หรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นในลักษณะของตำนานนะคะที่มีกล่าวในตามตำนานของกรีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความหมายอะค่ะของไพ่ที่ขึ้นมาในวันนี้นะ อันดับแรกแม่หมอมองเห็นไพ่ Five of Wands กับไพ่ขันติอะคือคนที่เลือกไพ่กองนี้ก่อนหน้านี้คือคุณอาจจะเหมือนกับอดทนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแบบว่าสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ ในบางรายอาจจะโหอดทนมาแบบว่ามากพอแล้วจนมันแบบระเบิดแล้วอะคือคุณไม่สามารถที่จะ ใส่ในเรื่องราวของความอดทนไปมากกว่านี้ได้แล้วอะค่ะทุกท่านแล้วที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะเป็นในลักษณะของความอดทนจนคุณเหมือนกับอาจจะต้องเหมือนกลับมาหา center ให้กับตัวเอง โดยการเหมือนกับสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าเหมือนกับ ให้จิตตัวเองอะค่ะเนี่ยเพราะว่าคุณได้ไพ่เพ่งพินิจอันนี้ขึ้นมาค่ะ คือคุณอาจจะเหมือนกับฝึกจิตของคุณนะคะให้มีความสงบนิ่งอะค่ะโดยการอาจจะนั่งสมาธิหรือว่าการสวดมนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพราะแม่หมอมองว่าตัวคุณอะอาจจะเจอในเรื่องราวความขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะอาจจะเป็นจากคนรอบข้าง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวอะค่ะใน ในที่ทำงานก็ได้อะแต่ energy ที่ดูส่วนใหญ่อะทุกท่านมันน่าจะมาจากปัจจัยภายนอกมากกว่าปัจจัยภายในอะค่ะแต่ว่าถึงแม้คนที่มาเลือกไพ่กองนี้ค่ะสิ่งที่คุณต้องอดทนอดกลั้นนะคะที่มันเป็นปัจจัยภายในมันก็อาจจะมีใช่ไหมแต่แม่หมอมองว่าที่ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะคือเป็นปัจจัยสิ่งรบเร้าอะค่ะจากภายนอกอะที่มันอาจจะทำให้คุณนะคะต้องหันมาแบบหา center ของตัวเองให้เจอหรือว่า หาในลักษณะของเหมือนกับ inner peace บางสิ่งบางอย่างอะค่ะของตัวคุณเองอะค่ะให้เจอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะในลักษณะที่ขึ้นมาในวันนี้นะคะบรรดาเหล่ารุกขเทวดาเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีบ้านผีเรือนเนี่ยที่คุณอยู่อาศัยอะค่ะหรือว่าที่คุณระลึกถึงเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอะค่ะที่คุณอาศัยอยู่หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะของบ้านที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่คุณเหมือนกับโอเคอาจจะเหมือนกับ ระลึกจิตไปถึงหรือว่าอะไรลักษณะนี้นะแม่หมอมองว่าท่านนะคะจะมาเหมือนกับ อาจจะมา cheer up หรือว่าให้กำลังใจคุณนะคะเพราะเนี่ยคือคุณได้ไพ่ทั้ง Ancestor ขึ้นมาเลยอะทุกท่านแล้วก็ไพ่เทวภูมิเนาะ สวรรค์ชั้น เทวภูมิอะค่ะจะ ในลักษณะของวันนี้ที่แม่หมอมาเปิดไพ่อะค่ะสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาค่ะก็จะเป็นหนึ่งเหมือนกันนะคะถ้าตามเหมือนกับตำนานนะก็จะเป็นหนึ่งในสวรรค์ชั้นเทวภูมิเหมือนกันนะแล้วคนที่มาเลือกไพ่กองนี้ค่ะคือในลักษณะของบรรดารุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเนี่ยค่ะคือเขาขึ้นมาค่ะว่าเหมือนทุกๆพระองค์อะค่ะคอยดูแลคอยโปรเทคคุณนะคะ จากบรรดาสิ่งต่างๆอะทุกท่านที่มันเป็นปัจจัยภายนอกอะที่มันทำให้คุณเสียใจที่มันทำให้ตัวคุณรู้สึกไม่ดีกับชีวิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะค่ะทุกท่านอันนี้คือสิ่งที่ขึ้นมาอย่างชัดเจนมากๆอะและแม่หมอมองนะว่า อาจจะเป็นในลักษณะของเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีบ้านผีเรือนอะที่คุณอาศัยอยู่อะค่ะจะอาจในบางรายอะอาจจะมีในลักษณะที่เป็น ancestor ด้วยนะเป็นในลักษณะที่อาจจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษอะค่ะที่ได้เสียชีวิตไปแล้วของคุณนะคะณสถานที่แบบว่าที่บ้านนั้นๆนะคะที่คุณอยู่อาศัยเนี่ยคือเขาขึ้นมาค่ะเหมือนกับ อยากที่จะเหมือนกับคอยย้ำเตือนตัวคุณนะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะตัวคุณนะคะเหมือนกับเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่มีประสิทธิภาพแค่ไหนอะไม่ว่าตัวคุณนะคะจะไปเจออะไรก็ตามที่มันเป็นปัจจัยรอบนอกอะค่ะสังคมที่วุ่นวายคนที่ไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะเหมือนบรรดาทุกๆท่านเนี่ยค่ะ อยากที่จะขึ้นมาย้ำเตือนคือขึ้นมาอย่างชัดเจนนะทุกท่านคือขึ้นมาทั้งในลักษณะของผีบ้านผีเรือนขึ้นมาทั้งของสวรรค์ชั้นเทวภูมิคือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อยากที่จะคอยโปรเทคคุณนะคะให้เหมือนกับ ให้ได้รับแต่สิ่งดีๆอะค่ะหรือว่า อาจจะมาในลักษณะของการอวยพรคุณนะคะให้เจอบางสิ่งบางอย่างอะทุกท่านที่มันเป็นสิ่งที่เป็นความสงบสุขจริงๆอะค่ะที่อยู่ในใจของคุณนะคะเป็นความสงบสุขอะค่ะที่คุณอาจจะใฝ่หาหรือว่าฝันถึงมาตลอดชีวิตหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแม่หมอมองว่าในบางรายที่คุณตั้งใจอะไรตั้งใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะคนที่เลือกไพ่กองนี้เพราะคุณได้ไพ่ Justice อันนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นหน้าของผู้ชายที่โหกำลังทำหน้าแบบว่าตั้งอกตั้งใจมากๆอะค่ะคือใช้ทั้ง logic ใช้ทั้งในลักษณะของดาบที่เป็นเครื่องหมายของ ปัญญาความรู้ความสามารถใช้ในเรื่องราวของเนี่ย intuition ใช้ในเรื่องราวของปัญญาที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือดาบแล้วแถมคุณยังได้ไพ่เพ่งพินิจอันนี้ขึ้นมาด้วยค่ะคือมองว่าที่ผ่านมาคือตัวคุณอาจจะเจอเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างอะ ที่มันรายล้อมคุณนะคะอาจจะ push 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 เข้ามาให้คุณนะคะ แบบในบางครั้งบางทีอะฉันก็อาจอยากที่จะแบบว่าระเบิดออกไปอะแต่แม่หมอมองอะว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้คือถ้าไม่สุดจริงอะคุณอาจจะไม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บอะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยเถียงอะไรออกไปอะคุณค่อนข้างมีความขันติเนาะความอดทนอดกลั้นต่างๆอะค่ะที่ค่อนข้างที่จะดีมากอะเหมือนกับถ้าคุณไม่ได้เจอใน situation ที่มันแย่หรือว่ามันหนักจริงๆอะค่ะตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บอารมณ์อะ ก็เก็บอารมณ์ได้เก่งเหมือนกันนะคะแต่ว่ายามใดที่คุณโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วอะคุณก็แบบว่าสู้ยิบตาเหมือนกันนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้อะค่ะทุกท่าน แล้วคุณได้ไพ่ถ่ายทอดวิชานี้ขึ้นมาด้วยนะ คือไพ่ที่ขึ้นมาในวันนี้ทุกท่านไพ่ยานโลกอะที่ขึ้นมาเนาะ เนี่ยถ้าคุณเห็นในภาพแบบไพ่ยานโลกอันนี้ไพ่สมาธิหมายเลข9ด้วยแล้วก็95อีกถ่ายทอดวิชาแล้วก็ไพ่35เพ่งพินิจอะค่ะ คือมองว่าปัจจุบันนะคะในลักษณะการเหมือนกับ balance พลังงานของคุณนะแม่หมอมองว่าถึงแม้ตัวคุณนะคะจะเจอในลักษณะของปัจจัยภายนอกอะไรใดๆก็ตามอะค่ะ การ เหมือนกับ หา ในเรื่องราวของเหมือนกับ inner peace หรือว่าความสงบสุขภายในใจของคุณนะคือคุณนะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ balance พลังงานได้ดีเนาะถึงแม้คุณจะไปเจอเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่มันโหมันทุกข์ร้อนมากๆอะแต่ตัวคุณอะอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่สามารถที่จะ balance พลังงานของคุณอะให้กลับมาแบบว่าดีขึ้นนะคะในแบบว่าทันทีทันใดอะค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจมอะในเรื่องราวของความทุกข์อันนั้นนะคะหรือว่าเก็บความทุกข์อันนั้นนะคะไว้นานๆเนาะแล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะถ้าคุณเห็นในหน้าไพ่เป็นในลักษณะของสีทองแล้วก็สีเหลืองเนี่ยค่ะขึ้นมาเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ในลักษณะของสีทองสีเหลืองแม่หมอมองว่ามันเป็นลักษณะของสีอะ ที่เป็นสีของออร่าค่ะทุกท่าน ที่เกี่ยวข้องกับเหมือนกับบุญบารมีหรือว่าความดีต่างๆอะค่ะที่คุณได้ทำอะแม่หมอมองว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้เนาะอาจจะเป็นคนที่อาจจะค่อนข้างปฏิบัติอะค่ะอาจจะหนึ่งก็คืออาจจะปฏิบัติธรรมมาก่อนอาจจะบวชมาก่อนหรือว่าอาจจะเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะอาจจะเหมือนกับพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของตัวคุณนะคะมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าเพราะคุณได้ถ่ายภาพถ่ายทอดวิชานี้ขึ้นมาค่ะคุณอาจจะเหมือนกับเป็นทั้งผู้เรียนก็ได้อะค่ะเป็นทั้งคนเรียนเนี่ยค่ะในเรื่องราวของสายจิตวิญญาณหรือคุณนะคะอาจจะเป็นในลักษณะคนที่สอนนะคะหรือว่าถ่ายทอดวิชาอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นนะในทางด้านสายจิตวิญญาณนะคุณก็มี potential ที่สามารถที่จะทำได้เนาะคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะคือคุณอาจจะเป็นคนที่ฝึกปฏิบัติเนาะหรือว่าฝึกจิตอะค่ะมาค่อนข้างที่จะเยอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่บรรดาเหล่ารุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนะคะที่เหมือนกับที่คุณอาศัยอยู่หรือว่าที่คุณระลึกจิตถึงนะทุกท่านไม่ว่าจะเป็นที่ไหนใดๆก็ตามอะค่ะท่านอะอยากที่จะบอกว่าในเรื่องราวของความพยายาม ความอดทนต่างๆอะค่ะที่คุณได้ทำมันมาค่ะคือทุกท่านนะคะเห็นแล้วก็เหมือนกับทุกๆท่านนะคะอยากที่จะมา protect คุณนะคะ ให้เหมือนกับหนึ่งก็คือหาในลักษณะของความสงบสุขบางสิ่งบางอย่างอะค่ะในจิตใจของคุณนะคะเจอแล้วเหมือนกับทุกๆท่านนะคะจะมาช่วย protect ปกป้องอะค่ะจากบางสิ่งบางอย่างอะค่ะที่มันอาจจะไม่ใช่ทางของคุณหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะให้ตัวคุณอะแบบเหมือนค้นพบความสงบสุขบางอย่างอะค่ะที่อยู่ในจิตใจของคุณจริงๆอะค่ะแล้วก็มองว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเหมือนที่แม่หมอบอกไปก่อนหน้านี้อาจจะค่อนข้างที่จะ balance นะคะ ในเรื่องราวของเหมือนกับอาจจะเป็น balance จักระก็ได้ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นการ balance ในลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าในลักษณะของจิตวิญญาณของคุณนะคะได้ดีมากๆเนาะในช่วงที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าคุณได้ไพ่ Justice อันนี้ขึ้นมาค่ะก็เป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับ มีตาชั่งอยู่ตรงกลางอะค่ะแล้วก็พยายามที่จะ balance นะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราวของคุณนะคะในชีวิตนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ขึ้นมาในไพ่ Willow วันนี้ใช่ไหมคะคือเหมือนกับเหล่ารุกขเทวดาค่ะอยากที่จะบอกคุณเพิ่มเติมอะค่ะว่าเหมือนกับโอเค คือคุณนะมีโอกาสที่จะเลือกในลักษณะของเหมือนกับเป็นสร้างรากฐานที่ดีอะค่ะกับคนรอบข้างของคุณได้คุณสามารถที่จะเลือกเหมือนความ harmony อะความรู้สึกแบบความรู้สึกดีความรู้สึกสดชื่นความรู้สึกอบอุ่นนะคะให้กับชีวิตของคุณได้อะค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณนะคะปฏิบัติกับคนรอบข้างของคุณนะคะเป็นยังไงเข้าใจคนรอบข้างของคุณแค่ไหนหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าอาจจะต้องหา balance หรือว่าตรงกลางให้เจอค่ะทุกท่านกับการปฏิบัติหรือว่าการ treat กับคนรอบข้างอะค่ะอย่า treat คนอื่นจนมากเกินไปจนตัวคุณเดือดร้อนหรือว่าอย่าแบบเหมือนกับคือมันต้องอยู่ตรงกลางอะทุกท่านในการแบบว่า การสร้างความสัมพันธ์นะกับคนรอบข้างอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แม่หมอเห็นชัดเจนนะคะคือในบางรายที่มาเลือกไพ่กองเนี้ย คุณอาจจะอยู่ใน stage ของการที่โอเค อาจจะต้องเหมือนกับจัดการกับความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้นะทุกท่านอาจจะเป็นในเรื่องการงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนบรรดาเหล่ารุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน หรือว่าจะมาในลักษณะของ ancestor ค่ะที่เป็นผีบ้านผีเรือนเนี่ยค่ะคอยเหมือนกับปกปักดูแลรักษาคุณนะคะเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะมาเปิดสำรับไพ่ flower therapy ดูเพิ่มเติมนะคะว่า เหมือนกับเนี่ย ดอกไม้นะคะมีอะไรอยากที่จะบอกคุณเพิ่มเติมบ้างนะวันนี้แม่หมอจะพยายามเปิดสำรับที่เป็นในเรื่องของแบบแมกไม้หรือว่าอะไรประมาณนี้นะแล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้คือเหมือนกับต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์อะค่ะที่คุณเคารพบูชาหรือว่าอยู่เหมือนข้างบ้านคุณหรือว่าเป็นบ้านต่างจังหวัดหรืออะไรก็ได้อะค่ะอาจจะอยู่ในลักษณะที่แบบอยู่ติดริมลำธารหรือว่าแม่น้ำใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะที่ขึ้นมา โอเค คุณได้ไพ่อันนี้ทุกท่านเป็น Uplift Your Thought นะคะเป็น Orange Lily Focus your attention on the many blessings that surround you. By doing so, you will let go of depression, pure self-esteem and excess weight โอเค คนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ เหมือนบรรดารุกขเทวดาค่ะ อยากที่จะบอกคุณเพิ่มเติมว่า คือให้ตัวคุณนะคะ เหมือนกับใส่ intention เนี่ยค่ะ ใส่ความตั้งอกตั้งใจของคุณนะคะ ไปที่ในลักษณะของสิ่งดีๆ แล้วก็คำอวยพรนะคะ ที่เหมือนกับบรรดารุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีบ้านผีเรือนอยากที่จะมอบให้กับคุณนะคะ ให้คุณนะคะโฟกัสไปที่ energy นั้นนะคะ energy ดีๆแล้วในลักษณะของความตึงเครียดบางสิ่งบางอย่างอะค่ะหรือว่าความรู้สึกเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะที่มีอยู่ในตัวคุณนะคะมันจะหมดไปนะ อันนี้คือสิ่งที่ขึ้นมาในไพ่นะคะทุกท่านโอเค ยังไงวันนี้แม่หมอฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปของทางช่อง แล้วยังไงวันนี้แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ แล้วยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะทุกท่าน